วันนี้ผมจะมาทดลอง เดี๋ยวนะ หาหลุมก่อน หลุมที่สร้างอยู่ไหนวะ โอเค อ่ะ หลุมแรกจะเป็นหลุมห้าสิบตัว creeper โอเค ห้าสิบเอ็ด ผมจะโดดลงไปพร้อมกับกินแอปเปิลแล้วก็เกาะให้เป็นสิบ รอดก็บอกมา โอเค เอา โอเคครับ อันนี้เติมเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตาย ผมอยากรู้ว่า creeper สายฟ้าเป็นแบบไหน และนี่ จากอันนั้นผมจะมาสอนสร้างอันนี้แล้วกัน หอกสายฟ้า เอาหอกมาสองอัน เลื่อนลงมา อันสุดท้ายกับอันลงท้าย แล้วก็เอาอันตีบวก ไม่ต้องเอาแบบดีมากก็ได้ เนี่ย แล้วก็ เอาเอายืมยืม โอเค เท่านี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็มาบวกกัน แล้วก็เป่าให้เป็นฝนตกฟ้าร้อง ดูดิว่าจะเป็นฝนตก โอเค แล้วโอเค มา ดูดู เฮ้ยไม่บอก โอเคไหม นี่คือทำ หอกสายฟ้า เดินไป โอเค